คุณเคยเจอไหม ทำงานหนัก เตรียมตัวเต็มที่ แต่พอถึงเวลาสำคัญกลับพลาดเพราะใจสั่น มือสั่น สมองมืดไปหมด คุณเคยไหมที่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพ แต่ทำไมผลลัพธ์กลับไม่เคยถึงระดับที่ฝันไว้ Jim Murphy อดีตนักกอล์ฟอาชีพและโค้ชด้านจิตใจสำหรับนักกีฬา และผู้นำองค์กร เคยเผชิญสิ่งเดียวกัน เขาพบว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทักษะแต่คือจิตใจ หนังสือ Inner Excellence จึงเกิดขึ้นเพื่อบอกเราว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากสนามแข่ง แต่มันเริ่มจากสนามภายในใจ ที่มาของ Inner Excellence Murphy เริ่มจากการเป็นนักกอล์ฟที่เต็มไปด้วยความฝัน แต่ก็เต็มไปด้วยความกดดัน ความกลัว และความคิดที่วิ่งวุ่นในหัว ทุกครั้งที่ลงแข่ง เขามักจะถามตัวเองว่า ถ้าพลาดล่ะ ถ้าไม่ดีพอจะทำยังไง เสียงเหล่านี้ทำให้เขาเสียสมาธิ และนั่นคือต้นเหตุของความล้มเหลว ต่อมาเขาได้ศึกษาเรื่องจิตวิทยาการกีฬา ปรัชญาตะวันออก และการฝึกสมาธิ จนพบคำตอบว่า การฝึกจิตใจสำคัญไม่แพ้ การฝึกทักษะใดๆ จากประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี เขาจึงพัฒนาระบบ Inner Excellence วิธีการฝึกจิตเพื่อความสงบ ความมั่นใจ และประสิทธิภาพสูงสุด แก่นของ Inner Excellence Murphy เชื่อว่าจิตใจเครื่องมือหลักในการสร้างผลลัพธ์ชีวิต สิ่งที่เราคิด ความเชื่อที่เรามี และวิธีที่เราตอบสนองต่อแรงกดดัน คือปัจจัยที่ตัดสินว่าเราจะสำเร็จหรือไม่ เขาสรุปแก่นสำคัญเป็น สามคำ ในกา หนึ่ง โฟกัส สมาธิ มุ่งไปที่สิ่งที่ควบคุมได้ไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกอำนาจ สอง Courage ความกล้า กล้าที่จะล้มเหลว กล้าที่จะเปิดใจ และกล้าที่จะพยายามสุดหัวใจ สาม Trust ความไว้วางใจ ไว้ใจตัวเอง ไว้ใจการฝึกฝน และไว้ใจในเส้นทางชีวิต เรื่องของนักกอล์ฟดาวรุ่ง นักกอล์ฟหนุ่มคนหนึ่งที่เมอร์ฟีโค้ช มีพรสวรรค์มาก แต่ทุกครั้งที่ลงแข่งใหญ่ เขาจะเล่นแย่ลงทันที พอสอบถาม เขาพบว่านักกอล์ฟคนนี้เอาเวลาเกือบทั้งหมดไปกังวลว่า ถ้าแพ้คนอื่นจะมองยังไง เมอร์ฟี่ใช้หลัก Inner Excellence ช่วยเขาฝึกสติ และเขียน Positive Affirmations ก่อนแข่ง เช่น ฉันสนุกกับทุกช็อต ฉันไว้ใจวงสวิงของฉัน เมื่อเขาเปลี่ยนจากความกลัวไปเป็นความไว้วางใจ ผลงานก็ก้าวกระโดด และเขาเล่าว่า ผมไม่ได้เล่นด้วยกล้ามเนื้ออีกต่อไป แต่เล่นด้วยหัวใจที่สงบ อุปสรรคที่ทำให้เราไม่ถึงศักยภาพ เมอร์ฟี่ระบุ สี่ สิ่งที่เป็นศัตรูภายใน หนึ่ง Fear ความกลัว กลัวผิดพลาด กลัวถูกตัดสิน สอง Doubt ความสงสัยในตัวเอง เสียงเล็กๆที่ถามว่า ฉันทำได้จริงหรือ สาม Distraction สิ่งรบกวนสมาธิ ความคิดฟุ้งซ่าน เทคโนโลยี ข่าวสาร สี่ Ego อัตตา ความต้องการพิสูจน์ตัวเองจนลืมความหมายแท้จริงของการเล่นหรือการทำงาน หลักการฝึกจิตแบบ Inner Excellence Murphy เสนอเครื่องมือ ห้า ขั้นตอน หนึ่ง Awareness การตระหนักรู้ เริ่มจากการสังเกตใจตัวเองว่าตอนนี้กำลังกลัว กังวล หรือหลงไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สอง Acceptance การยอมรับ แทนที่จะผลักไสอารมณ์ ให้ยอมรับมันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันกำลังกลัว แต่นั่นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของฉัน สาม Intention ตั้งเจตนา ถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันอยากสร้างในตอนนี้คืออะไร ไม่ใช่ฉันไม่อยากพลาด แต่เป็นฉันอยากเล่นอย่างเต็มที่ สี่ Focus จดจ่อกับปัจจุบัน ฝึกหายใจลึกๆ อยู่กับสิ่งตรงหน้า ไม่จมไปกับอดีตหรืออนาคต ห้า Trust ไว้วางใจในกระบวนการ ไว้ใจการซ้อมที่ทำมา ไว้ใจตัวเอง และยอมให้ชีวิตไหลไปตามจังหวะของมัน ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ ในการทำงาน ผู้บริหารที่ต้องพรีเซนต์ต่อบอร์ดใหญ่ มักจะจมไปกับความคิดว่าถ้าผิดพลาดจะเสียหน้า แต่เมื่อใช้ Inner Excellence เขาจะเปลี่ยนเป็น ฉันมีคุณค่าไม่ใช่เพราะการพรีเซนต์สมบูรณ์แบบ แต่เพราะฉันตั้งใจมอบสิ่งที่ดีที่สุด ในความสัมพันธ์ คู่รักที่มักทะเลาะเพราะต่างคนต่างอยากถูก เมอร์ฟี่แนะนำให้ฝึก awareness และ acceptance ฉันยอมรับว่าตอนนี้ฉันโกรธ แต่ฉันไม่ใช่ความโกรธ เพียงเท่านี้การสื่อสารก็เปลี่ยนจากการปะทะเป็นการฟังกันจริงๆ ในกีฬา นักวิ่งที่กลัวไม่ทำลายสถิติ เมอร์ฟี่บอกให้เขาโฟกัสที่หนึ่งก้าวปัจจุบัน แทนที่จะหมกมุ่นกับเส้นชัย และผลลัพธ์คือเขาทำเวลาได้ดีที่สุดโดยไม่รู้ตัว มุมมองจากปรัชญาตะวันออก แนวคิดของเมอร์ฟี่คล้ายกับเซนและพุทธธรรม สติ mindfulness อยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปกับอดีตหรืออนาคต อุเบกขา ยอมรับสิ่งที่เป็นโดยไม่ถูกลากไปกับอารมณ์ อนัตตา เมื่อปล่อยอัตตา เราจะได้สัมผัสกับความเป็นอิสระและการไหลลื่นของชีวิต Affirmation สำหรับ Inner Excellence ฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้ ฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้ ฉันไว้ใจการฝึกฝนและเส้นทางชีวิตของฉัน ความผิดพลาดไม่ลดคุณค่า แต่คือครูของฉัน ฉันเล่นด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว ฉันเล่นด้วยความกลัวเมกี้ บทเรียนสำคัญที่ได้จากหนังสือ หนึ่ง จิตที่สงบสร้างประสิทธิภาพสูงสุด สอง เราไม่ได้พ่ายแพ้เพราะทักษะ แต่เพราะใจที่ไม่มั่นคง สาม ความกลัวไม่ใช่สิ่งต้องกำจัด แต่คือสิ่งต้องยอมรับและใช้เป็นพลัง สี่ การฝึกภายในต่อเนื่องสำคัญกว่าช่วงเวลาสำคัญเพียงไม่กี่ครั้ง บทสรุป Inner Excellence ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่มันสอนให้เราเป็นคนที่สงบและมั่นใจในทุกสถานการณ์ เพราะแท้จริงแล้วประสิทธิภาพสูงสุดไม่ใช่การชนะทุกครั้ง แต่คือการใช้ศักยภาพเต็มที่ โดยไม่ถูกความกลัวและอัตตาครอบงำ เมื่อใจสงบชีวิตก็จะเล่นด้วยตัวเอง และนั่นคือ Inner Excellence ที่แท้จริง